จะเป็นอย่างไรถ้าผมรวมนักเตะใจหมามาไว้ในทีมเดียวกันพวกเขาจะได้แชมป์หรือไม่ใน FC 25 และนี่ก็จะเป็นทีมนักเตะใจหมาที่ผมพูดถึง โดยเรามีผู้รักษาประตูเป็นโยริสที่ใจหมาเพราะว่าเมาแล้วขับ และเซนเตอร์ 2 ตัวจะเป็นรามอสที่บางทีก็ไปแย่งเขายิงลูกโทษ และจอห์นเทอร์รี่ใจหมาขนาดไหนละล่อเมียเพื่อนแบ็กซ้ายเป็นเจาคันเซโลใจหมาตรงตัวเองฟอร์มตกแล้ว ก็ไปโวยวายว่าไม่ได้ลงตอนอยู่ที่ซิตี้และแบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ยอมย้ายฟรี เพื่อไปหาแฟนหนุ่มที่มาดริดกองกลาง 2 ตัวเป็นเดเล่อันลีและพ็อกบ้าที่บางทีก็ยิงทิ้งยิงขว้าง ปีกซ้ายเป็นกานาโชที่ช่วงหนึ่งใจมาจะยิงอย่างเดียวไม่สนลูกใคร และปีกขวาเป็นซาร่าในตอนที่อยู่กับมาเน่นะตอนนั้นใจมาจริง และกองหน้า 2 ตัวจะเป็นเกรียนโอของเราอันนี้ไม่รู้ว่าใจมา หรือมันอยากจะทำไรก็ทำและพี่โดบางทีเพื่อนร่วมทีมยิงเข้าแกก็ไม่ดีใจด้วยซ้ำติ่งพี่โดอย่าเพิ่งด่าผมนะครับและทุกคนน่าจะรู้ว่าผมให้พวกเขาไปอยู่ที่แมนยูและเราจบอันดับที่ 6 ในลีก5บางทีมก็อยู่ที่เดิมตลอดเลยเว้ยแถมเรายังชนะสเปอร์สในยูโรป้าไม่เหมือนชีวิตจริง พี่โดและเกรียนโอทำไปคนละ10ประตูแสดงว่าไม่มีใครไปถึงฝันของเบนซี่